สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของดารานางแบบสาวสวยสุดเซ็กซี่แห่งยุค เก้าสิบ ดารานางแบบสาวสวยคนนี้ก็คือคุณโยโกะ ทากาโน่สาวสวยลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ต้องยอมรับว่าคุณโยโกะโด่งดังเป็นอย่างมากในยุค เก้าสิบ แล้วก็ยังเป็นขวัญใจของหนุ่มๆในยุคนั้นกันเลยทีเดียว เรื่องราวของคุณโยโกะมีมากมายก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับประวัติของเธอกันก่อนดีกว่านะครับคุณโยโกะเปลี่ยนชื่อจริงบ่อยมากแล้วก็จะมีหลายชื่อเช่นชื่ออังสุมารินชนิการพิมพารัตนาพรสำหรับตอนนี้น่าจะใช้ชื่อชนาภาโยโกะทาคาโน่สำหรับวันเดือนปีเกิดไม่มีข้อมูลนะครับแต่ไปเจอข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะครับบอกว่าตอนนี้เธออายุได้ สี่สิบเก้า ปีนะครับเธอมีพ่อเป็นชาวญี่ปุ่นแม่เป็นคนไทยคุณโยโกะทาคาโน่เริ่มก้าวเข้าสู่วงการจากการประกวด Miss Thailand World ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตอนที่ประกวดก็ได้ใช้ชื่อว่ารัตนาพรบุญประเสริฐถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตำแหน่งอะไรก็ตามแต่ความสวยและความเซ็กซี่ของคุณโยโกะจึงทำให้เธอมีโอกาสได้ถ่ายแบบแนวเซ็กซี่วาบวิวซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากถือได้ว่าเป็นเซ็กซี่บอมที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณแอนมรกตมณีฉายคุณต๊อกแต๊กทัศวงมณีจันทร์หลังจากที่มีชื่อเสียงงานต่างๆก็หลั่งไหลเข้ามาหาคุณโยโกะไม่ขาดสายทั้งถ่ายแบบถ่ายมิวสิกวิดีโอถ่ายภาพยนตร์งานละครโทรทัศน์บทบาทที่ได้รับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทร้ายหรือแนวเซ็กซี่ตลอดจนกลายเป็นภาพจำที่แฟนหนังแฟนละครจำได้เป็นอย่างดีคุณโยโกะอยู่วงการมาระยะหนึ่งจากนั้นเธอก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับนายจุนจิสุมิธานิสามีลูกครึ่งจีนญี่ปุ่นแล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์จึงทำให้คุณโยโกะไม่สามารถรับงานแสดงในประเทศไทยได้ตามข่าวบอกว่าเธอถูกอดีตสามีทำร้ายจนแขนหักจนกระทั่งเธอได้ฟ้องหย่าสามีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การหย่าได้สิ้นสุดลงในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามกฎหมายสิงคโปร์แต่หลังจากที่หย่ากับสามีคุณโยโกะก็ต้องเจอกับปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการไตวายเฉียบพลันแล้วก็ยังมีโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทและเยื่อหุ้มประสาทอักเสบเรื้อรังซึ่งโรคนี้เองก็ทำให้คุณโยโกะถึงขั้นความจำหายกันไปเลยทีเดียวนะครับขนาดที่เธอจำเรื่องราวในอดีตของตัวเองไม่ได้แล้วก็ยังเป็นโรคไทรอยด์อีกด้วยแต่หลังจากที่คุณโยโกะเข้าโรงพยาบาลไปได้ไม่นานก็มีข่าวลือว่าคุณโยโกะเสียชีวิตแล้วแต่ในภายหลังแพทย์ก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่าข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับหลังจากนั้นไม่นานคุณโยโกะก็รักษาตัวเองจนหายเกือบเป็นปกติส่วนที่ยังหายไม่เต็มร้อยก็จะเป็นในเรื่องของความจำเรื่องราวในอดีตที่ขาดหายไป ซึ่งในตอนนี้ก็ค่อยๆกลับคืนมา แต่ก็ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้คุณโยโกะเคยเล่าเอาไว้ในรายการหนึ่งว่า ตนเองเคยลอง search หาข้อมูลของตัวเองในอินเทอร์เน็ตดู ปรากฏว่าไปเจอรูปที่เคยถ่ายกับนิตยสารเพนท์เฮาส์ ซึ่งในตอนนั้นก็งงแล้วก็ตื่นเต้นว่า เอ๊ะ เราเคยถ่ายรูปแบบนี้ด้วยหรือ คือจำได้ว่าเคยถ่าย แต่ตัวเองก็คิดว่าเคยถ่ายแต่หนังสือผู้หญิง แต่มีหนังสือผู้ชายแบบนี้ด้วยหรือ สำหรับปัจจุบันคุณโยโกะ ทาคาโน่ อายุอานามก็น่าจะประมาณ สี่สิบเก้า ปีนะครับ ตอนนี้เธอก็ได้ผันตัวเองไปเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ ซึ่งหลายคนจะรู้จักเธอในชื่อของแม่หมอโยโกะ ซึ่งเธอเองก็รับดูดวง รับพยากรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งในตอนนี้คุณโยโกะก็ยังคงความสวยไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งเธอเองก็หมั่นดูแลรักษารูปร่างให้ดูดีอยู่เสมอ แล้วก็ยังสวยเซ็กซี่เหมือนเดิม สำหรับงานในวงการบันเทิงก็ยังไม่มีนะครับ คุณโยโกะพอมีเวลาว่างก็จะเข้าวัดทำบุญอีกด้วยนะครับ นี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณโยโกะ ทาคาโน่ ถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ